ในคลิปนี้นะคะเป็นวันที่1นะคะ วันที่1เดือน5 2567นะคะ เป็นวันแรงงานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยออกไปขับรถเล่นนะคะ ขับรถเล่นนะคะ ก็ไปถ่าย คลิปนะคะ ชุดว่ายน้ำแสนสวยเซ็กซี่ของเรานะคะ เราก็ต้องแบบว่าเป็น creator เนาะเราก็ต้องหาทำอะไรที่มันแบบว่า สวยๆงามๆนะคะ เราเป็น creator ด้านแบบเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรนะคะ เราก็เลยต้องแบบ ออกไปถ่ายคลิปนะคะ วันนี้แบบ ทะเลบางแสนนะคะ แบบตรงนี้จะเป็นช่วงที่เลยตรงชายหาดที่เขาเล่นน้ำกันนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงลานหินขาวนะคะ ที่ว่าติดอยู่กับแหลมแท่นนะคะ ตรงนี้จะแบบน้ำใสมาก เพราะว่าตรงนี้แบบไม่ค่อยมีใครมาเล่นนะ มันก็เลยแบบว่า มันจะเป็นแบบลานแบบที่มันจะแบบ มีหินขาวก้อนใหญ่ๆแล้วทรายตรงนี้จุดนี้นะคะจะเป็นทรายขาวแล้วก็จะสวยมากดูสิ ดูจากคลิปนะคะ มันจะเห็นเลยว่าน้ำใสมากแล้วก็จะเป็นแบบทรายขาวๆเลยค่ะ ซึ่ง popklin ก็เคยลงไปถ่ายรูปแล้วนะคะ ตอนนั้น popklin ก็จะใส่เป็นชุดแบบ สาวหวานนะคะกระโปรงยาววันนี้มาแบบว่า ชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นแบบ4ชิ้นนะคะ แบบสวยงามนะไม่โป๊นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ พูดถึงนะคะ ตรงชายหาดบางแสนนะคะ ก็ตรงโป๊ยเซียนนะคะ ก็จะเข้าไม่ติดอยู่แล้วนะคะ ถ้าว่าไปสายนะคะ ตรงนี้ก็เลยต้องมาจอดตรงนี้ ก็เลยมาได้โมเมนต์ ทรายขาวๆตรงนี้แทนนะคะโอ้สวยงามกว่าตรงนั้นเยอะเลยแหละ ใช่ที่จอดรถก็หาง่ายกว่านะคะ แล้วก็ น้ำใสมาก วันนี้เราไม่ได้เตรียมชุดมาก็เลยไม่ได้เล่นน้ำวันนี้มาแบบถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยนะคะ